เปิดรายชื่อ ห้า อันดับสุดยอดดาวยิงตลอดกาลฟุตบอลโลกยุค เก้าสิบ ครับ สวัสดีครับอยู่กับผมหนวดลูกหนังนะครับ มาดูกันครับว่า ห้า สุดยอดดาวยิงตลอดกาลในฟุตบอลโลกยุค เก้าสิบ เนี่ยมีใครกันบ้างครับ มาดูที่อันดับที่ ห้า เลยนะครับนะ อันดับที่ ห้า ครับซานดอร์โคซิชนะครับ โคซิชครับลงเล่นฟุตบอลโลกเนี่ยแค่สมัยเดียวนะครับนะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ เป็นดาวเด่นครับที่ช่วยให้ทีมชาติฮังการีครับผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับเยอรมันนะครับนะก่อนที่จะแพ้ไปในที่สุดครับทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวครับเขาทำประตูได้ทุกนัดนะครับนะรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด ประตูครับมาต่อที่อันดับที่สี่เลยครับนะเปเล่ครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นะครับนะเปเล่ครับเป็นนักฟุตบอลอายุน้อยที่สุดในโลกที่คว้าแชมป์โลกด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองครับเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับนะที่ทำให้ทีมเนี่ยเอาชนะสวีเดนนะครับนะเจ้าตัวเนี่ยยิงไปสองประตูในนัดชิงนะครับนะทำให้บราซิลเนี่ยชนะสวีเดนห้าประตูต่อสองครับจากนั้นครับก็เล่นฟุตบอลโลกกับบราซิลนะครับนะอีกสามสมัยครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นะครับนะ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับซึ่งบราซิลนะครับนะคว้าแชมป์โลกอีกสองครั้งนะครับนะคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองครับและอันดับที่สามครับจูดฟองแตงนะครับจูดฟองแตงเนี่ยผ่านฟุตบอลโลกแค่สมัยเดียวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นะครับนะแต่ก็เพียงพอนะครับนะที่จะทำให้เขาเนี่ยก้าวขึ้นมาติด top score สูงสุดตลอดกาลของฟุตบอลโลกครับโดยทัวร์นาเมนต์นั้นครับฟองแตงนะครับนะทำไป สิบสาม ประตูครับและช่วยให้ฝรั่งเศสเนี่ยคว้าอันดับสามไปครองครับอันดับที่สองครับเกิร์ดมุลเลอร์นะครับนี่คือดาวยิงนะครับนะที่ดีที่สุดในกรอบหกหลาตั้งแต่เยอรมันมีมาเลยครับฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับนะครั้งนั้นครับเยอรมันครับจบอันดับที่สามครับแต่มุลเลอร์นะครับนะเป็นดาวยิงสูงสุดที่ทำไปสิบประตูนะครับนะก่อนที่อีกสี่ปีเนี่ยเขาจะพาเยอรมันนะครับนะคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จนะครับนะด้วยการเอาชนะฮอลแลนด์ในรอบชิงชนะเลิศครับมาถึงอันดับสุดท้ายครับอันดับที่หนึ่งครับผมนะโรนัลโดครับหรือในวงการฟุตบอลเนี่ยเรียกเขาว่า อาร์ ไนน์ นั่นเองครับดาวยิงสูงสุดตลอดกาลนะครับนะจำนวนประตูนะครับนะที่ทำได้นะครับนะสิบห้าประตูครับผ่านฟุตบอลโลกมาแล้วสี่สมัยนะครับนะโดยเฉพาะฟุตบอลโลกปี สองพันสอง นะครับพาบราซิลเนี่ยคว้าแชมป์โลกมาครองกับรางวัลรองเท้าทองคำครับหลังทำได้แปดประตูในทัวร์นาเมนต์นั้นครับและนี่คือห้าอันดับรายชื่อนะครับนะดาวยิงสูงสุดตลอดกาลในยุค เก้าสิบ นั่นเองครับพี่เพื่อนๆนะครับนะรู้สึกยังไงกับห้าคนนี้ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กันเข้ามาด้วยนะครับนะอยากให้ผมนะครับนะเปิดรายชื่อนักเตะอะไรอีกนะครับนะคอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ